ช่องสิริออนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำที่คาดผมแบบนี้กันนะคะ มาดูอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีผ้าขนาดความกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สี่สิบ เซนติเมตร จำนวน หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ความกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร จำนวน สอง ชิ้น ที่คาดผมโครงเหล็กค่ะ แล้วก็ผ้าเทปสีดำนะคะ คราวนี้ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะเริ่มจากการนำผ้าขนาด สี่สิบ เซนมาพับทบครึ่งค่ะ แล้วก็เย็บริมนะคะ เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กลับผ้าค่ะ เสร็จแล้วนำมาสอดเข้ากับโครงเหล็กค่ะ ให้รอยตะเข็บอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็พับเก็บปลายค่ะ แล้วก็ติดผ้าเทปค่ะ ทำสองด้านเลยค่ะ ต่อมาเราจะทำในส่วนของตัวโบด้านบนนะคะ วัดด้านข้างนะคะ ห้า เซนค่ะ แล้วก็หาจุดศูนย์กลางนะคะ เพื่อเราจะทำปลายแหลม นี่ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ เมื่อวัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำด้านถูกนะคะมาประกบกัน แล้วก็เย็บรอบเลยนะคะ เหลือช่องว่างไว้สำหรับการกลับผ้าค่ะ เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตัดแล้วก็กลับผ้ากันค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาผูกเข้ากับตัวโครงเหล็กนะคะ นี่ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ที่คาดผมน่ารักน่ารักไปใช้แล้วนะคะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะ ลองทำดูนะคะ คุณทำได้ค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ